เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบบันนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank 59 ดาวนะครับ กับการรีวิว skin สงกรานต์เฟสเด็กต้านะครับผมนี่ก็คือเอาจริงๆเนี่ยเด็กต้าเนี่ย มันเป็นตัวละครที่แบบต้อง buff นะ คือยังไม่ได้เก่งเลยนะครับผม มันแรงก็จริงแต่แบบว่าตัวละครมันแบบ มันง่อยไปนิดนึง <laughs> เล่นเป็นประมาณนี้ดีกว่า ทารอนทีหลังเลยเพื่อน เป็นลองกินุสโอมิอาร์มดาบแดงดาบคีนะครับผม แล้วก็ฟาร์มป่านะครับ ออกเป็นดาบแดงเท่านั้นนะครับผม คือฟาร์มป่าออกเป็นธนูฟาร์มนี่ บอกเลยว่าเบาอย่างกับขี้นะครับ แต่คือเซตนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าได้ลองกินุสกับโอมิอาร์มเนี่ยก็คือกระโดดสับทีนึงนี่คือหัวขาดเลยนะครับผม แรงโคตร แต่เอาจริงๆเด็กต้านี่ต้อง buff นะ คือ CC ไม่มีเลยนะครับผม ulti cooldown โคตรนานครับ เลเวลแรกๆนี่คือเป็นนาทีอะเพื่อนๆ ส่วนท่าหนึ่งเนี่ย เวลาเรากดเนี่ยเราจะเห็นแบบวงเล็กๆรอบตัวนะ เวลาอยู่ใกล้ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งมันจะ กระโดดสับได้แค่ในระยะที่นี้เท่านั้นนะครับ เฮ้ย กระโดด โอ้ย กระโดดไกลจังวะเพื่อน คือบางทีเนี่ย คนไม่เคยเล่นเด็กต้าเนี่ย เวลากระโดดเนี่ยติดหินนะครับ เนี่ยมันต้องให้แบบถึงวงเล็กๆก่อนนะครับผม ถึงแบบว่าจะกระโดดข้ามนะครับ บวกกันแน่เพื่อน บวกกันแน่ กระโดดหัวขาดหนึ่งครับผม <laughs> กด punish เดินช้าไปดิ มาดิ ปัดหัวขาดครับผมเปิด ulti แล้วยังไง เอาโถเอ้ยมันไปนู่นแล้วฮะ คือ เด็กต้านี่ เอ้ย โอ้โหเพื่อนเรา โอ้โห ดึงสวยอีกเวน ยังไง ฟันหัวขาดครับผม <laughs> คือเกมนี้เนี่ย ถ้าผมไม่เห็นว่าฝั่งเรามีแก๊กเนี่ย ผมไม่เล่นนะเด็กด้านะครับ คือเป็นตัวละครที่แบบ โอ้โห แล้วนี่ยังมันห้าวจังวะเฮ้ย พันนิชลาดไปอย่างเงี้ย เอาดิ ชอบมากเลยบวกกันเนี่ย คือเด็กด้านี่ ชอบมากนะ เวลาที่แบบว่าฝั่งตรงข้ามแบบ ต้องเข้ามาใกล้ๆประมาณนี้นะครับ แต่คือถ้าสมมุติว่าโรมมิ่งเราไม่ใช่เป็นแบบประเภทแก๊กเนี่ย ผมบอกเลยว่าเล่นโคตรยากเลยนะครับ คือยากมาก อย่างน้อยต้องเป็นแก๊กเอนโซประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมขึ้นเป็น ลองกินุสก่อนนะ ยังไม่เอาป่าขั้นสุดนะครับ นี่โดดติดหิน <laughs> ดูสวยเพื่อน เอายังไง กระโดดฟันหัวขาดไปหนึ่งที เอาแล้วอันติมันทางนี้ทำไมล่ะเพื่อน เรียบร้อยครับผม เมื่อกี้บอกเลยถ้าแก๊กยิงโดนจะมีศพเรามีอันติเพื่อน ฟันหัวปลาหมึกครับผม เอาดิ บอกเลยไม่กลัว มีอันติเราไม่กลัวครับ ถ้าไม่มีอันตินี่ผมวิ่งนะครับผมวิ่งหนีครับ <laughs> คือเป็นตัวละครหนึ่งที่แบบว่า เนี่ยบางทีมันกระโดดไม่ข้ามหินนะ เหมือนยังต้องบัฟอะท่าหนึ่งอะนะครับ เอาดิ ดึงโดนหรือเปล่าดึงโดน ดึงโดนด้วยเอาดิโอ้โหฟันทีเดียวหัวเกือบขาดครับเวน <laughs> เอาดิ อัพท่าสองนำนี่ผมบอกเลยว่า เวลาได้ฟันใกล้ๆนี่กดท่าสองหรือฟันต่อนี่คือ โคตรแรงนะครับ แต่เราต้องขยันเก็บ stack จากท่าหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนท่าหนึ่งเนี่ยเช็คหญ้าได้ด้วยนะสมมติว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ในหญ้าเนี่ยเรามองไม่เห็นเนี่ย เลื่อยลงหัว ด้วยนะท่าหนึ่งเนี่ยครับ
From now on, your life is my life.
ไอ้พวกลิงล่องหนนี่ก็เห็นนะ คือสมมุติว่าลิงล่องหนจะมาล้วงเนี้ยเราเปิดท่าหนึ่งเลื่อยลงหัวเนี่ยครับ คือมันก็เอาไปเช็คล่องหนได้ประมาณหนึ่ง เพื่อนเรายังไง
Just say the word and I'll be there.
ผมอยากได้บูจังเลย ถ้าแก๊กดึงโดนเดี๋ยวบวกเอาดูดลมแก๊กเอาเองสวยแล้วล่ะเพื่อน <laughs> เอาไหมล่ะ ยังไงมวยเราเข้าข้าง สวยครับเปิดอันตีแล้วเพื่อนไม่กลัวเอาดิ เอาดิ <laughs> อันติ41วิ เนี่ยมันไม่ข้ามอีกแล้ววะเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
We've traveled for so long. When will it end?
ลิงโอ้โห ฟันหัวขาดครับผมเอาดิเรามีอันติเพื่อน เราไม่กลัว แต่ตอนนี้กลัวแล้วฮะ <laughs> มุลาด สวยมากเพื่อน เอาไอ้นี่ มั่วครับผม ยังไง <laughs> ผมกระโดดฟัน มาจ้าทีเดียวนี่ครึ่งหลอดนะ กระโดดฟันท่าสองแล้วก็ตีธรรมดาทีนี้นี่คือตัวแทบแตกนะครับ ยังไงปลาหมึก แปลงร่างแล้วเพื่อน เรายังไม่มีอันตีเพื่อนอีก2วิ เอาดิ มาดิมีอันตีแล้วเพื่อน กดสโลว์ให้เอาดิ ตีป้อมก่อนแล้วกันครับ ลิงอยู่ด้านบน มา เดี๋ยวต้องฟาร์มก่อนนะฮะ ชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็นโอมิอาร์มนะครับผม ตอนนี้นี่ของป่าขั้น3แล้ว แล้วก็ถ้าได้โอมิอาร์มก็เล่นง่ายขึ้นนะ ก็คือกระโดดฟันทีนึงนี่ติด passive โอมิอาร์มนี่บอกเลยว่า หัวขาดนะครับผม <laughs> แรงสะใจ แต่ต้องฟาร์มก่อน เริ่มตีเร็วแล้ว ผมว่านี่เดี๋ยวผมต้องชาร์จแบตแล้วเนี่ย <laughs> แบตผมนี่
From now on, your life is
เหลือไปถึง 10% ยังไงครับยังไงแก๊กยังไง แก๊กดึงโดนบอกเลยว่ามีศพครับ ไม่โดน ลิงหายไปไหนไม่รู้เนี่ย ต้องเช็คนะเนี่ยเปิดท่าหนึ่งเช็คลิงได้นะครับ เอาดึงโดนหัวขาดครับผมโอมิอามาแล้ว ยังไง อ้าวอันนี้เข้ามาลำแล้วด้วยผมไม่กลัวครับผม ลิงอยู่ด้านล่าง ล่อเลยเพื่อน กระโดดฟันตัวแตกไปหนึ่งเอาดีครับผม ผมไม่น่ากดอันตีเลย ผมนึกว่า แวมจะซอย ลิงอยู่ไหน หาลิงหาลิง มาจ้าจะเกิดว่ะเพื่อนจะเอาจริงเหรอ ยังไงเพื่อนเราเอาจริงว่ะผมไม่มีอันตีอะเพื่อน ถอยเถอะไม่ไหวครับ
From now on, your life is mine.
อ้าว เรียบร้อยครับผม ทีเดียวแตกแล้วมาจ้าอยู่ด้านบนเมื่อกี้เห็นแวบๆเดี๋ยวดูนะเช็คย่านะครับ เลื่อยลงครับผม โอ้โหยังมีอันติ เฮ้ยโอ้โหมันดิฟว่ะ โอ้โหท่าหนึ่งใกล้เกิน ชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็นดาบแดงแล้วนะฮะ โอ้คาเฟนี่ตายว่ะ ลิงมันเริ่มแรงแล้วเพื่อน ยังไงดีวะเพื่อน เล่นได้เนี่ยป้อมตัวนี้นะครับ กระโดดฟันป้อม1,000ครับผม <laughs> แรงสุดได้1,000นะ
Traveled for so long. When will it end?
พยายามลงเรื่อยลงหัวไปเรื่อยๆนะครับเก็บ stack ไปนะเพราะว่ายังไงเด็กต้าเนี่ย ความแรงขึ้นกับ stack เฮ้ยลิงอยู่ด้านล่างว่ะเพื่อนไป ผมต้องเปิดเลื่อยดูนะเนี่ยว่าลิงอยู่ไหนนะครับ ลิงมันเข้าในหญ้าเรานะเมื่อกี้
Just say the word and I'll be there.
ไม่เจอเลื่อยลงหัวเลยว่ะเพื่อน อยู่ไหนวะลิง ไปแล้วเอ้ยแล้วทำไมลิงอยู่นู่นแล้ววะเฮ้ย <laughs> โอ้โห โอ้โหไอคาเฟ่ดวงอย่างซวยครับ
<sighs> Who needs friends to have fun?
ยังไงวะเนี่ย ผมต้องเอาบูอ่ะเพื่อน ไม่มีคาเฟนี่นี่สู้ยากนะ ใครกดยอมแพ้เพื่อนอย่าเพิ่งยอม ใจเย็นๆครับ ยังสู้ไม่ได้นะ ต้องมีคาเฟนี่นะครับคือ ถ้าสมมุติว่าเราไปบ้าบูนี่แพ้นะครับผม
Boil demon blood!
ติดขี้โคตรแรงครับ หาเลยครับหา แก๊กดึงโดนบอกเลยว่ามีศพเพื่อน ผมพยายามเปิดท่าหนึ่งไปเรื่อยๆนะเผื่อเจอลิงอะไรประมาณนี้นะครับ คือตอนนี้ลิงหายนี่คาเฟนี่แยกแล้วเดี๋ยวลิงโดนนั่นน่ะ
Traveled for so long. When will it end?
เปิดเรื่อยท่าหนึ่งหาลิงครับ <laughs> โอ้โหไทยสวยโคตร ปลาหมึกขอฟันหัวปลาหมึก แตกหนึ่งผมยังมีอันตีครับผมเอาดิ โอ้โหไม่มีซีซีหรอเพื่อนสวยมาก ฟันหัวขาดครับผม เฮ้ยลิงอยู่ด้านล่าง ตรงนี้ลิงอ่ะ <laughs> ลิงมันไปแล้ว <laughs> ไอ้ลิงตัวนี้มันพิ้วอ่ะเฮ้ย <laughs> อีก8วิมีอันตีครับ ลิงอยู่ทางด้านขวา
What's a home?
เฮ้ยเกือบโดนเพื่อน
I never had one.
ยังไง ผมเปิดอันตีเอาดิเอาจบครับอย่างนี้จบแน่ๆ เรียบร้อยครับผม ก็เอาจริงเด็กมาเนี่ยมันแรงนะแต่คือ ข้อเสียมันค่อนข้างเยอะนะครับผมก็คืออย่างแรกเลยท่าหนึ่งเนี่ยใกล้มากนะครับกระโดดข้ามหินบางทียังไม่ข้ามเลยนะครับผมแล้วก็ อันติคูลดาวนานโคตรๆนะครับ ได้ MVP มา คืออันตินานมากนะครับผม อันนี้นี่คือข้อเสียเลยแล้วก็ผมก็ไม่เข้าใจว่าท่าหนึ่งนี่ทำไมต้องกดค้างนะครับ <laughs> ฆ่าไป8คิวตาย0ครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะทำ damage ไป25นะครับ กระโดดท่าหนึ่งแล้วก็กดท่า2แล้วก็ฟันนี่คือแรงโคตรๆนะครับผมอ่ะยังไงก็ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ